สวัสดีค่ะผู้ชม วันนี้เราจะพามา
เสาวรส
ชมนาชม
ชมวิว
ทุ่งนาท้องทุ่งนะคะ
ดูอีก อยู่ด้านบนนะคะ
เป็นคลิปที่แอดกล้าแวะมาบ้าน ที่
เยอะอยู่เหมือนกัน
ทุ่งนาบ้านตานะคะ จะพาชม
มาดู
นาข้าวนะคะที่จะเกี่ยวแล้วนะคะ
มะละกอ มะละกอนี่ก็ดกอยู่
มารับชมกันเลยนะคะ
นะคะ มีหลายต้นเลย ทุ่งนาป่าสวนนะจ๊ะ เยอะเลยจ้า อ้าว นี่ก็กล้วย กล้วยก็งามอยู่นะจ๊ะ นี่ข้าวจ้ะ ข้าว ข้าว ข้าวกำลังจะ ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่แก่นะ ยังเขียวอยู่นะคะ ข้าวหอมมะลิ อันนี้ยังไม่แก่จ้ะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็หอมมะลินะคะผู้ชม นะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวตรงที่มันแบบเหลืองพอเกี่ยวละ โอ้ เป็นไงครับก้า ไหนไหนหนูได้สวรสเหรอ อยู่ไหนครับ หยิบมาได้หนึ่งลูกเหรอ ขอป้าดูหน่อย หนึ่งลูกเหรอลูก แล้วขอดูหน่อยครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เอาไม่มีก็แล้วไป
แต่ว่า
โอ้ นี่เหรอลูกโอ้
ก็โกหก
นี่พันธุ์ไหนเนี่ย สีชมพูเหรอ มันหวานนะ กล้าเคยกินใช่ไหมลูก
เคยเปรี้ยว
อ้าวเหรอ ชอบใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนะ
จ้า
เดี๋ยวรอให้ลุงโก เด็ดให้อีก มีอีกเยอะเลย นะครับ
เฮ้ย
เอาเจ้าเหมียวน้อย เหมียวน้อยก็จะมาทักทาย โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวต่อ ข้าวที่สำหรับจะเกี่ยวนะคะ ไปด้วยกันไหมกะ จะเดินไปลูกไปดูเนี่ยฝั่งนี้ ข้าวที่จะเกี่ยวไปไหม ไป ข้าวที่จะเกี่ยวนะคะ มันงามจนล้มระเนระนาดไปหมดแล้วเนี่ย ดูสิ ล้มไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้จะเกี่ยว ภายใน2 วันนี้นะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวค่ะ จัดว่างามพอประมาณนะคะผู้ชม นะคะ แปลงนี้ก็เหมือนกัน ล้มระเนระนาดเลยล่ะ แต่ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ ผลผลิตปีนี้น่าจะดีค่ะสำหรับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี้พันธุ์ไหนนะ แอดกล้าไม่แน่ใจนะจ๊ะว่าเป็นพันธุ์ไหน ต้องรอถามคุณตา อะไรครับ มาไหม จะลงมาไหมลูก เขียวค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะ กล้าตรงไปสิลูก ไปดูเนี่ยลุงทำอะไรอยู่ ไป เรามาดูฝั่งนี้ นี่นะคะผู้ชม ข้าว 2,000 นะคะ เป็นข้าวเหนียวและข้าวเจ้านะ ส่วนข้าวเหนียวเนี่ย นู่นล่ะค่ะ มันเหลืองแห้งแล้วก็น่าจะ
ลุงโกทำอะไร
น่าจะใกล้พอแบบ
ลุงโกทำอะไรอ่ะ ตัดต้นไม้เหรอ
โอ้โห ดูสิ ทำไมเขาเรียกว่าอะไร ปีกล้วยอันเนี้ย ไม่ใหญ่จัง นี่มันกล้วยอะไร กล้วยหอม หรือว่ากล้วยน้ำว้า
ลุงโกสู้ๆ นะ
กล้วยอะไรเนี่ย กล้วยน้ำว้าบอก น้ำว้า โอ้โห ทำไมมันงามขนาดนี้
มันได้ผล
โอ้โห ใหญ่มากค่ะ มันจะมีกี่เครือยังไม่รู้ จะกี่หวีไม่รู้นะคะ
อย่า เอ้ย ลุงโกอย่ามาโดนตากล้านะ เดี๋ยวตากล้าบอดนะลุงโก
นี่นะคะ จะพาดูข้าวที่เหลืองแล้ว พร้อมเกี่ยว
ไอ้ตัวเล็กๆ เนี่ย
นี่นะคะผู้ชม งามแล้ว พอจะเกี่ยวได้แล้ว เหลืองได้ที่แล้วนะคะ
มันก็สิเป็น
โอ้ อันนี้ยังเขียวอยู่ น้ำยังเยอะ
บ่ได้เต็มที่
น้ำยังเยอะนะจ๊ะ
ลุงโก ตรงนี้มันลึกป่ะ
ลึก โอ้ กล้าจะลงเกี่ยวเองไหม
แต่ว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงลงได้อะ
ใหญ่ขายาว เอางามอยู่ด้วยเนาะ
งามอยู่
เสียมุมแบบนี้บ่
มันจะงามเป็นบางมุม
เสียมุมบางมุม
ตรงนี้งาม
เดี๋ยวคัน เขาถึงบอกว่าคันปรับลงได้ระดับส่ำนี่มันสิงาม เดี๋ยวเลย น้ำเหลือเฟือเลยเต็มที่
หน้าตานี่งามไหม โอเค โอ้ตรงนี้นะ มีปลาเยอะแล้วล่ะทีนี้
รู้ไหม ก็ใกล้อายุ6 ขวบแล้ว
บ่อน้ำนี่ก็เต็มทุกบ่อเลยนะคะ ปล่อยปลาไปเยอะเลยนะคะตรงนี้ น้องกล้าช่วงนี้ยังปิดเทอมค่ะ ได้แวะมาเที่ยวด้วยนะคะ มาเที่ยวชมสวน
อุ๊ยชาวนาน้อย
<laughs> เที่ยวชมสวนที่บ้านคุณตาด้วยนะวันนี้
ใช่ลาก่อนตลอดกัน
ลุงพาเที่ยวชม
กล้วยแล้ว
รอบๆทุ่งนาเลยนะคะวันนี้
มีปากตรงกลางนี่
<laughs> ป่ากล้วย
ปลากล้วยงาม ว้าว
นี่แหละค่ะวิถีชาวนาตามฤดูกาล ถ้าหน้าฝนก็ยังเขียวบ้างนะคะ
มันออกเครือทุก ต้นเลยนะ ต้นเล็กต้นน้อยก็จะออกอีกเยอะเลย
น้ำพังเลย น้ำห้ามน้ำกระเทียมพัง
โอ้
พังซะแล้ว
ไหนทำไมพังแล้วล่ะมุมพักผ่อน มุมพักผ่อนเถียงนาน้อย
เสื้อตัวเป็นเสื้อตัว
โอ้งามงามนะเนี่ยกล้วย งามแต่เด้อ
เนี่ยใช่เลย ผมถึง
โอ้ข้าวตรงนี้ <laughs> ล้มมากเลย
ล้มเป็นเละเทะเลย
<laughs> อันนี้หอมมะลิใช่ไหม
ข้าวสารหรือเปล่า งั้นกล้าเก็บหญ้าไปให้วัวกิน
โอ้เก็บไปลูกเก็บไป ให้ลุงตัดให้ก่อน
ลุงก็อยากเอาหญ้าไป
ตัดนี่ตัดสิตัดนี่สักช่อสองช่อให้เขาถือไปหน่อย
แค่อันเดียว
<laughs> จะไปให้วัวเหรอ
เหลือคนเดียวผู้ประกาศ
ดูคลองน้ำเรานะคะ คลองน้ำ
ว่าจะมาเป็นเงิน
รอก้าด้วย
คลองน้ำธรรมชาติ
บอกว่ามาเกี่ยวหนาเนี่ย
ต้นไม้พะยูงมีเยอะค่ะตรงนี้2 ปีแล้วจ้า ใส่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็โต ล้มกันเยอะเลยนะจ๊ะ อาจจะว่างามมากไปก็เลยล้ม งามมากไปก็ล้มนะจ๊ะ ข้าวเนี่ย
มาก็เดินมาได้ครบเวลาพอดีนะคะ ผู้ชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เจออะไรครับก้า
ปลา
ปลาเหรอ
ไหนหอย หอยอยู่ตรงไหนอะหอยแครง
หอยเชอรี่บอก
เออ
ว้าว อุ๊ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
เรียนแล้ว
โอ้ หอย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  มันมี อันตรายกับนาไหม
บัว
มันไม่กินข้าวใช่ไหม
เรื่องหมอกจ้า
บ๊ายบายนะคะผู้ชม สวัสดีค่ะ